อกเกือบหักแอบรักคุณสามีตอนก่อนจบ ผ่านไปหลายชั่วโมงกว่าเทียนรวัฒน์จะขยับเปลือกตาแล้วลืมขึ้นมองออกไปยังระเบียงถึงได้รู้ว่าฟ้ามืดแล้วทั้งที่จำได้ว่าถูกพากลับมาห้องเมื่อตอนสาย ตื่นแล้วเหรอคะ เสียงจากข้างเตียงทำให้เทียนรวัฒน์เหลียวมองจึงได้เห็นนาทีรินนั่งเฝ้าอยู่เพราะหมอไม่ได้ทิ้งประหลอดวัดไข้เอาไว้ให้ นาทีรินจึงขยับเข้าไปแตะหน้าผากอังดูว่าตัวยังร้อนอยู่หรือเปล่า พิษไข้ทำให้เขาแผงฤทธิ์อะไรใส่เธอไม่ได้ชั่วคราวพอแตะดูก็อุ่นใจที่ตัวไม่ร้อนจัดเหมือนในคราวแรกหลังจากหมอฉีดยาไปหนึ่งเข็ม หิวแล้ว พอได้ยินเสียงบ่นงึมงำในลำคอของคนบนเตียงนาทีรินก็นำข้าวต้มที่เตรียมไว้ไปอุ่นให้แล้วยกมาวางไว้ที่โต๊ะเล็กตรงหัวเตียง ผู้ป่วยเหลือบมองชามในมือทีนึงแล้วก็มองเธอก่อนบอกว่า ป้อนได้นะเชื่องแล้วไม่กัด นาทีรินใบหน้าอุ่นระเรื่อไปกับคำพูดของคนที่เอาแต่ทำหน้านิ่งใส่ไม่รู้แน่ว่าเขาคิดกับเธอยังไงแต่เพราะชีวิตเธอแขวนเอาไว้บนสุขภาพของเขา จึงต้องยอมทำตามที่คนป่วยขอไม่อย่างนั้นพี่เชษฐ์คงเอาตายว่าแล้วจึงยกชามมาถือไว้แล้วค่อยๆตักป้อนให้คนป่วยทีละคำหมอบอกไว้แล้วว่าคนไข้อาจมีอาการเบื่ออาหารเพราะลิ้นไม่รับรสจากอุณหภูมิในร่างกายที่สูงขึ้นเธอจะต้องบังคับให้เขาทานเยอะๆแต่ก็น่าแปลกใจที่พี่เทียนยังทานได้เรื่อยๆไม่มีอิดออดจนกระทั่งหมดชามกินไปก็มองเธอไปทำราวกับกลัวว่าเธอจะหายไปหากเขาจะละสายตา พักบ้างเถอะค่ะ นาทีรินออกปากห้ามเมื่อคนป่วยดันทุรังหยิบโน้ตบุ๊กทำงานต่อแต่เทียนรวัฒน์ก็ไม่ยอมฟังทั้งที่แก้มขาวๆนั้นแดงไปหมดเพราะตัวร้อนขึ้นมาอีกครั้งแต่เจ้าตัวก็ทำเป็นเฉยเหมือนว่าไม่ได้เป็นอะไร จนเธอทนดูต่อไปไม่ไหวจึงถือวิสาสะดึงโน้ตบุ๊กออกมาจากตักเขามาพับเก็บและบังคับให้นอนลงไปดีแล้วที่เป็นไข้คุณชายเลยว่าง่ายกว่าปกติ จะให้กลับไปนอนพื้นก็ได้นะ เสียงพึมพำอยู่กับหมอนที่ซบลงไปอย่างหมดเรี่ยวแรงเมื่อเห็นว่าเธอไม่เอาอกเอาใจเขาเท่าที่ควรเพียงแต่ทำไปตามหน้าที่เท่านั้นจึงอดน้อยใจเล็กๆไม่ได้จนต้องแอบประชด นอนบนเตียงนะคะจะได้อุ่นๆหายไวๆ นาทีรินบอกอย่างเป็นการเป็นงานพลางขยับผ้าห่มให้เขาจนมิดคอโดยไม่รู้ว่าคำนั้นมันทำให้เทียนรวัตรรู้สึกแย่ ขอโทษนะที่ใช้กำลังความจริงอยากรอให้ถึงวันแต่งมากกว่าแต่เข้าใจใช่ไหมว่าพี่ไม่มีทางเลือก เรื่องนั้นนาทีรินเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรและเกือบจะเอ่ยปากให้อภัยอยู่แล้วหากไม่มีอีกประโยคที่ตามมา แต่บางทีก็หน้ามืด ฮะกำลังจะดีอยู่แล้วเชียวนาทีรินถอนหายใจ แต่ก็ต้องขอขอบคุณเชื้อไวรัสหรืออะไรก็ตามที่ทำให้พี่เทียนล้มป่วยอิทธิฤทธิ์ในการกดดันชาวบ้านถึงได้ลดต่ำลงจนทำให้เธอกล้าพอที่จะพูดเปิดใจกับเขาได้มากขึ้นอย่างเช่นในตอนนี้ พี่เทียนคะเรื่องแต่งงานมันสำคัญมากนะแน่ใจแล้วหรือคะว่าอยากจะแต่งกับเมย เธอเห็นพี่เทียนทำงานหนักมากขึ้นทุกวันจึงอดคิดไม่ได้ว่าเขากำลังลงโทษตัวเองอยู่หรือเปล่าที่เคยทำไม่ดีกับเธอไว้ถึงได้ยอมทุ่มเทแม้กระทั่งหาเงินมาสู่ขอเธออีกรอบยิ่งกว่านั้นเขาก็ได้ผูกมัดเธอทางกายเอาไว้แล้วจึงย่อมต้องแสดงความรับผิดชอบ ทำไมถามอย่างนั้น เมยไม่ได้อยากให้พี่เทียนต้องมาเสียสละอะไรเพื่อเมยเพราะแค่ว่าเคยช่วยพี่เทียนไว้ ความรักกับบุญคุณมันคนละเรื่องกันเมยไม่อยากให้พี่เทียนสับสน พี่ไม่ได้สับสนแล้วก็ห้ามถามอย่างนี้อีก เชียนรวัตรตอบเสียงขุ่นแบบคนที่เอาแต่ใจเมื่อบรรยากาศชักจะคุกรุ่นเธอจึงไม่คิดจะเซ้าซี้อีกเลยจำต้องเปลี่ยนเรื่องคุย ขอโทษด้วยนะคะเรื่องโน้ตบุ๊กมีข้อมูลอะไรหายไหมคะเมยเซฟออกมาให้หมดหรือเปล่า ตอนนั้นโมโหอยู่หลายเรื่องเธอก็เลยต้องหาที่ระบายไม่ได้ห่วงเกี่ยวกับความปลอดภัยอะไรมากนักหรอก ไม่หมดไฟล์สำคัญทั้งนั้น เจ้าของโน้ตบุ๊กที่โดนเอาไปลอยกระทงตอบแบบงอนๆจนเธอใจหายกลัวว่าไฟล์งานโปรเจกต์ใหญ่ๆแต่พอได้ยินว่าเขาหมายถึงอะไรก็เลยหายกลุ้มกลายเป็นหมั่นไส้แทน กลุ่หนัง เอ วี คอลเลกชันเด็ดๆทั้งนั้นอุตส่าห์สะสมมาตั้งนาน เทียนรวัตรแกล้งบ่น นาทีรีเลยถอนหายใจใส่ไปอีกหนึ่งทีขณะที่เทียนรวัตรซุกหน้าหายเข้าไปในผ้าห่มจนมองไม่เห็นตัวแต่มือหนากลับยื่นออกมากุมมือเธอเอาไว้เมื่อเขาเตรียมพร้อมที่จะหลับอีกรอบหลังจากที่ต้องอดนอนมาหลายคืน จับไว้ก่อนเดี๋ยวหายอีกขี้เกียจไปตาม แม้จะทำตัวไม่ค่อยถูกที่โดนกุมมือเอาไว้อย่างนั้นแต่ก็รู้สึกดีที่อย่างน้อยความเหินห่างระหว่างเขากับเธอในระยะหลังๆก็ได้ลดลงไปบ้างเลยบ่นคนป่วยที่ชอบทำตัวไม่น่ารักอยู่เรื่อย ทำไมพี่เธียรถึงไม่เรียบร้อยน่ารักเหมือนพี่ริบ้างคะ ดูพี่ริเป็นตัวอย่างสิ ไม่เห็นจะร้ายจะลามกเหมือนพี่เธียรเลย แน่ใจเหรอ เสียงอู้อี้ลอดออกมาจากผ้าห่มที่คลุมโปง ยังมีอีกหลายอย่างที่แม้แต่คนใกล้ชิดก็ยังไม่รู้ว่าเขากับรินั้นนิสัยลึกๆเหมือนกันขนาดไหน เสียงเคาะประตูพร้อมคำขออนุญาตเข้ามาในระหว่างประชุมทำให้ทุกคนหันไปมองร่างสูงของมนวทูที่เข้ามากระซิบปรึกษางานกับหัวหน้าตนเองก่อนจะลงนั่งเพื่อประชุมร่วมกับสถาปนิกวิศวกรทั้งไทยและต่างชาติ แม้จะอยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตตัวเหลือมที่ชายถูกเก็บเข้าไปในด้านในกางเกงยีนแบบสกินนี่พร้อมคาดเข็มขัดให้ดูเรียบร้อยก็ไม่อาจปิดบังรูปร่างที่เรียกได้ว่างดงามสมบูรณ์แบบไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใบหน้าสวยหวานระยับของเจ้าตัว ดวงตาคู่โตเหลือบมองปริวัติที่นั่งอยู่ก่อนแล้วแวบหนึ่งจากนั้นจึงเริ่มต้นฟังผลการสรุปการดำเนินงานของโครงการที่ยังติดปัญหาในเรื่องความล่าช้าและการเจรจาต่อรองกับรัฐบาลของพม่าที่มีแนวโน้มว่าจะมีการแก้ไขสัญญาที่เคยตกลงระหว่างกันจนอาจจะเกิดผลกระทบในวงกว้าง บทหนักจึงมาตกอยู่ที่ผู้ทำหน้าที่ประสานงานกับรัฐบาลพม่าอย่างทีมที่มนวทูสังกัดอยู่ คุณม่นเองก็มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ด้านการเจรจาผมจึงไม่อยากให้ทุกคนวิตกกังวลจนเกินไปนักแต่ยังไงทางเราก็จะต้องเร่งสร้างท่าเรือน้ำลึกให้ทันตามกำหนดเพราะมันต้องเสร็จในไม่เกินสองปี พร้อมกันนั้นผู้ทำหน้าที่บรรยายก็หันมามองปริวัติอย่างตั้งความหวังเช่นเดียวกัน การถูกมอบหมายให้มาลงโปรเจกต์เดียวกันนั้นไม่ใช่สิ่งที่เธอและเขาต้องการแต่จำใจมาเพราะถูกบริษัทวางตัวไว้แต่แรก ไม่ใช่เรื่องน่าสนุกเลยที่คนหนึ่งเป็นวิศวกรโยธาส่วนอีกคนเป็นวิศวกรที่ปรึกษามีหน้าที่ตรวจสอบงบประมาณและมาตรฐานในการทำงานของอีกฝ่ายแต่กลับมีชื่ออยู่ในทะเบียนสมรสใบเดียวกัน เนื่องจากบริษัทเชื่อมือและต้องการให้มาดูแลโปรเจกต์นี้ต่างคนจึงต่างถูกต้นสังกัดสั่งให้ปิดปากเงียบเรื่องสถานภาพสมรสเพื่อป้องกันการตกเป็นเป้าสงสัยว่าอาจสมรู้ร่วมคิดยักยอกงบประมาณได้ พอเสร็จสิ้นการประชุมมนวทูจึงมาหาปริวัติซึ่งกำลังจะลุกออกไปจากห้องพร้อมกับวิศวกรโยธาคนอื่นๆคุณริคะ เธอเรียกด้วยน้ำเสียงที่ฟังพอดูเหินห่างพอๆกับคนที่ตอบรับ ครับ ฉันขอเอกสารเบิกจ่ายรอบเดือนนี้ทั้งหมดด้วยนะคะที่เคยคุยกันไว้ไม่ทราบว่าเตรียมไว้แล้วหรือยังคะ ยังอยู่ที่ออฟฟิศผมอยู่เลยบังเอิญไม่ได้ติดมือมาด้วยไม่คิดว่าคุณจะเข้าประชุมวันนี้ ฉันจำเป็นจะต้องใช้วันนี้นะคะอาจจะต้องรบกวนขอเลย งั้นเดี๋ยวผมกลับไปหยิบมาให้นะครับหรือว่าคุณม่นจะตามไปเอาด้วยกันเลยก็ได้อย่างนั้นจะเร็วกว่า ได้ค่ะ มนวทูรับคำพร้อมกับเดินตามหลังเข้าไป ไม่นานก็มาถึงออฟฟิศของปริวัติที่อยู่ไม่ห่างมากนัก เขาก้าวนำเข้าไปก่อนเพื่อไปรื้อหาเอกสารให้แต่ก็ต้องเงยหน้ามองคนที่เดินตามมาเพราะได้ยินเสียงปิดล็อกประตู มนวทูเดินฉับๆตรงเข้ามาหาในทันทีด้วยสีหน้าจริงจังพร้อมกับคว้าแขนของปริวัติมาเพื่อสำรวจดูตามเนื้อตัวของเขาจนละเอียดก่อนจะรีตาอย่างจับผิด ริไม่ได้ทากันแดดอีกแล้วใช่ไหม ที่ม่อนซื้อมาให้ตั้งแพงน่ะเอาไปเก็บไว้ไหนแล้ว มนวทูเข้าโหมดดุเพราะแม้แต่ปริวัติจะผิวพรรณดีตั้งแต่เกิดและเจ้าตัวไม่เคยจะกลัวแดดแต่ถึงยังไงก็ต้องทากันผิวไหม้ ก็ไม่ชอบมันเหนียวตัว ทาไปก็บ่นไปแต่พอเงยหน้าขึ้นมาจะจัดการทาต่อให้ที่แก้มก็เจอเข้ากับรอยยิ้มอ่อนโยนที่กำลังมองดูเธอจัดการกับเนื้อตัวของเขาอยู่ด้วยความเอาใจใส่ และจากนั้นก็ไม่มีคำพูดใดนอกจากสายตาที่ประสานกันนิ่ง ไม่ใช่เทนวัฒน์คนเดียวที่มีสายตาสะกดจิตคนได้เมื่อสายตาอ่อนโยนของปริวัติมองผ่านแว่นสายตาไปยังภรรยาของตัวเองแล้วค่อยๆล่อลวงอีกฝ่ายให้คล้อยตามในสิ่งที่เขาต้องการจะให้เกิดขึ้น ริมฝีปากสวยยิ้มบางๆเมื่อมือเรียวเล็กทั้งสองข้างของมนวทูค่อยๆเอื้อมขึ้นไปถอดแว่นสายตาที่เขาสวมอยู่ ใบหน้าหวานจับใจที่ห่างกับเขาเพียงแค่คืบนั้นคล้ายไม่รู้สึกตัวว่าเธอกำลังทำอะไรกับเขา ลาป่วยไปสองวันติดพอกลับมาเทนวัฒน์ถึงได้เพิ่งเห็นประกาศที่แปะอยู่บนบอร์ดเรื่องการจัดเลี้ยงต้อนรับคณะผู้บริหารและฉลองความก้าวหน้าของโครงการไล่อ่านรายละเอียดไปเรื่อยๆว่าไฮไลท์ของงานคือลานเบียร์การกุศล วัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นการตอบแทนพนักงานทุกคนที่ทุ่มเทให้กับโครงการ วัตถุประสงค์รองเพื่อนำรายได้หลังหักจากค่าใช้จ่ายเข้าสมทบทุนมูลนิธิประสงค์สามีผู้ยากไร้ หมายเหตุอาหารและเครื่องดื่มฟรีทุกรายการ พออ่านดูก็มีแต่ชื่อผู้ชายที่ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลพนักงานในไซต์ด้วยกันทั้งนั้นซึ่งเขาจะไม่มีปัญหาอะไรกับมันหรอกถ้ามันจะไม่มีชื่อของเขารวมอยู่ด้วยใครมันบังอาจใส่ชื่อเขาลงไป เชียรวัฒน์ชักจะหมดความอดทนบริษัทนี้เป็นอะไรชอบให้เขาเอาตัวเข้าแลกอยู่เรื่อยตอนมีปัญหาเรื่องยาดาก็ทีหนึ่งแล้ว ไม่ บุรุษผู้เป็นเป้าหมายของผู้หญิงหลายต่อหลายคนยังคงยืนกระต่ายขาเดียว แต่เงินจัดงานแต่งงานแกยังขาดอยู่ไม่ใช่เหรอเอาตัวไปลงทุนหน่อยเดียวกำไรตั้งกี่ทบก็ไม่รู้ทิปหนักนะโว้ยทำงานแค่คืนเดียวเองบางคนให้เป็นพันไม่ถึงสิบคนก็ได้เป็นหมื่นคิดดูดีๆ วิทูลร่ายมนต์กรอกหูเพื่อนที่กำลังซับจางไปเรื่อยๆซึ่งพอได้ยินตัวเลขเทียนรวัฒน์ก็คล้ายโดนสะกด จริงเหรอ เทียนรวัฒน์เอ่ยถามเสียงเบาอย่างไม่ค่อยแน่ใจก็มักจะพูดเสียงดังฟังชัดอย่างมั่นใจเสมอ จริง ทุกคนพยักหน้ากันอย่างพร้อมเพรียง ไม่มีทางอื่นที่จะหาเงินได้แล้วจริงๆใช่ไหม เทียนวัฒน์พึมพำกับตัวเองซะมากกว่า พอคนมากันจนหนาแน่นลานเบียร์แล้ว โฆษกจึงขึ้นเวทีเพื่อกล่าวเปิดงาน ขอขอบพระคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมสังสรรค์ในค่ำคืนนี้เพื่อเป็นการเลี้ยงฉลองที่โปรเจกต์ของเรารุดหน้าไปอย่างรวดเร็วและเพื่อเป็นการขอขอบคุณในความทุ่มเทของพนักงานทุกท่านทางเราจะมีการจับแจกรางวัลนะครับฝาเบียร์ทุกฝามีค่าอย่าทิ้งบนโต๊ะเรามีกระดาษพร้อมปากกาวางเอาไว้ให้ทุกท่านเขียนชื่อนามสกุลและแปะเทปเอาไว้ใต้ฝาและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเชิญสนุกกับนักดนตรีของเราได้เลยครับ พนักงานที่นั่งอยู่หน้าเวทีปรบมือกันเกลียว ตายแล้วเขาจะมีจับรางวัลกันด้วย กุ้งที่เพิ่งเข้างานมาพร้อมกับณทีรินและบรรดาแก๊งก็ตื่นเต้นเมื่อเห็นของรางวัลมากมายที่วางล่อตาล่อใจอยู่บนเวทีณทีรินได้แต่หัวเราะรู้สึกว่าบริษัทนี้จะมีอะไรให้สนุกบ่อยเหลือเกิน เอาเบียร์ไหมครับน้องเมย บริพงษ์เข้ามาถามเขาไม่ได้มาคนเดียวแต่ลากเทียนวัฒน์ติดมือมาด้วย เท่าไหร่คะณทีรินเอ่ยถามทั้งที่ไม่คิดจะดื่มกลั้นยิ้มจนหุบไม่อยู่เมื่อมองร่างสูงที่หลบอยู่ด้านหลังเพราะอายเธอ กันเองชั่วโมงละ สองพัน เหมาทั้งคืน หมื่นห้าพัน จ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วห่อกลับบ้านได้เลยเรารับทั้งเงินสดและบัตรเครดิตช่วงนี้มีโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ บริพงษ์สาธยายขั้นตอนการซื้อขาย หมายถึงเบียร์ค่ะไม่ใช่คนณทีรินหัวเราะแม้ความสัมพันธ์ระหว่างเขาและเธอจะยังไม่ได้ตกลงกันอย่างชัดเจนแต่อะไรๆก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากอดเห็นใจไม่ได้กับสภาพของคนที่ช้ำมือสาวๆมาไม่น้อย ทั้งรอยบนเสื้อทั้งรอยลิปสติกตามเนื้อตัวส่วนหน้าตาไม่ต้องพูดถึงบูดบึ้งยิ่งกว่าอะไร จะเอากี่ขวด เสียงห้วนๆโผล่ออกมาจากหลังเพื่อนมาถาม จำเป็นต้องเลิกอายเพราะถ้าปล่อยให้ไอเบียร์ขายของซะเสียงดังลั่นขนาดนี้ต่ออาจจะมีโต๊ะข้างๆบ้าจี้ขอออฟเขาขึ้นมาจริงๆก็ได้ จะรับกี่ขวดครับ ตายขาวจังเลยขอหยิกแก้มทีหนึ่งได้ไหม ตอนเด็กแม่เลี้ยงด้วยอะไรคะโตมาถึงได้หล่อขนาดนี้ กี่เท่าครับณทีรินขำจะมีใครในโลกนี้เหมือนพี่เทียนอีกบ้างไหม มองคนหน้าบึ้งที่ตอนแรกไม่อยากทำงานแบบนี้แต่พอเอาเข้าจริงกลับตั้งอกตั้งใจพอๆกับตอนที่อยู่หน้าไซต์หลังจากที่ฟื้นไข้พี่เทียนของเธอก็ยังทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำเหมือนเดิม จนกระทั่งวันนี้ที่คณะผู้บริหารมาตรวจงาน รอยยิ้มกว้างตอนฟังประเมินทำให้เธอพอจะเดาได้สิ่งที่พี่เทียนตั้งเป้าเอาไว้ได้บรรลุผลแล้ว งานบางอย่างนั้นหนักหนาจนแทบจะเป็นไปไม่ได้แต่คนอย่างพี่เทียนคงเป็นประเภทเป้าหมายมีไว้พุ่งชน พี่ริเองก็ไม่ใช่ย่อยเลยเห็นสไตล์ทำงานเงียบๆเรื่อยๆไม่เคยโวยวายใส่ใครแต่โปรเจกต์ก็เดินเร็วพอกันเพราะมีแผนหลักแผนสำรองอยู่ในหัวเต็มไปหมด ไม่ทราบห้องน้ำไปทางไหนครับ เสียงใครสักคนหนึ่งที่เธอไม่คุ้นหน้าผ่านมาถามทั้งที่เธอก็นั่งด้านในของโต๊ะและยังมีอีกหลายคนที่สะดวกให้เข้าไปถามมากกว่าแต่ก็ยังชะโงกหน้ามาหาเธอ ทางนั้น ณทีรินไม่ได้ตอบเองแต่เสียงนั้นมาจากเทียนรวัฒน์ที่มายืนจังก้าคุมเธออยู่ด้านหลังตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ท่าทีเอาเรื่องทำเอาคนถามทางต้องรีบเพ่น แถมสายตาคู่นั้นจะเลยมาเล่นงานเธอต่อ บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำให้หึง เสียงขรึมดุเธออยู่ในทีจนนาทีรินย่นคอเตรียมใจว่าต้องโดนเล่นงานแน่แต่ก็แค่นั้นเมื่อเทียนรวัฒน์สนใจเรื่องขายสินค้ามากกว่าเพื่อจะได้หาเงินมาสู่ขอคนแถวนี้ เอาเบียร์ไหมหลังห้าทุ่มซื้อสี่แถมหนึ่ง คะ ณทีรินงงแล้วก็แทบจะโวยวายเมื่อโดนเทียนรวัฒน์ยึดกระเป๋าตังไปต่อหน้าต่อตาแล้วก็กวาดเงินไปจนเกลี้ยงจากนั้นเบียร์เป็นลังๆก็ถูกขนมากองให้ถึงโต๊ะตามจำนวนเงินที่เอาจากเธอไป แล้วจากนั้นเขาก็ยื่นกระเป๋าเปล่าๆคืนมาให้เธอแทน ณทีรินได้แต่นึกอย่างเจ็บใจไหนว่าจะมาเชียร์เบียร์หาเงินค่าสินสอดไงนี่มันอัดยายซื้อขนมยายชัดๆเมื่อทำอะไรไม่ได้เลยต้องแจกจ่ายเบียร์ไปยังโต๊ะข้างๆส่วนวิญญาณเด็กเชียร์เบียร์ก็ไม่ยอมไปไหนยังคงเวียนว่ายตายเกิดหลอกหลอนอยู่รอบๆโต๊ะเพราะกลัวว่าจะมีใครมาก่อแก่ณทีรินอีก จนเมื่อการแสดงบนเวทีหยุดลงตอนเที่ยงคืน เทียรวัฒน์ถึงได้ยอมหายกลับไปอยู่ประจำเคาน์เตอร์บาร์ให้เธอได้หายใจหายคอสะดวกขึ้น แล้วก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในค่ำคืนนี้ โดยรางวัลทั้งหมดมียี่สิบรางวัลนะครับเอาตั้งแต่ถ้วยถังกะละมังหม้อไปจนถึงรางวัลใหญ่เป็นเงินสด สองหมื่น บาท และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเชิญคุณบารมีขึ้นมาเป็นเกียรติในการจับรางวัลด้วยครับ เสียงปรบมือดังไปทั่วงานเมื่อบอร์ดฝ่ายบริหารก้าวขึ้นไปยืนตรงหน้ากล่องฝาเบียร์ชิงโชค รางวัลแรกนะครับเป็นพรหมจรรย์ของอายงมือกีตาร์ของเราครับ อ๋อขอโทษครับอ่านผิดเป็นเงินสด สองพัน บาทครับผู้โชคดีได้แก่ รางวัลถูกจับและประกาศผลไปเรื่อยๆมีกุ้งที่ได้รางวัลเป็นเงินสด สามพัน บาทจนรางวัลที่หนึ่งผ่านพ้นไปท่ามกลางเสียงกรี๊ดของพนักงาน แต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงแค่นั้นเมื่อพิธีกรยังคงประกาศต่อ อ๋อ ลืมไป วันนี้มีรางวัลพิเศษด้วยนะครับ ผู้โชคร้ายได้แก่คุณณทีริน จะได้รับมอบเป็นบ้านพร้อมที่ดินหลังหนึ่ง รถยนต์หนึ่งคัน ค่าสินสอดทองมั่นอีกห้าล้าน พร้อมไอเทียนเอาไว้ไปเฝ้าบ้านอีกหนึ่งตัว ไม่ต้องขึ้นมารับนะครับ เดี๋ยวไปรับทีเดียววันแต่งเลย เสียงแซวดังสนั่นลั่นเวที จนณทีรินหน้าแดงก่ำ มีเทียนวัฒน์ยืนอมยิ้มอยู่ตรงเคาน์เตอร์เบียร์ แต่แล้วก็ต้องหน้าถอดสี เมื่อพิธีกรตัวแสบไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านั้น แต่คืนนี้ไอเทียนยังเป็นของทุกคนนะครับ ใครจ่ายหนักสุดเอามันไปนอนกกได้เลย รายได้ทั้งหมดเพื่อสมทบทุนการศึกษาของเมียมัน ค่าตัวไอเทียนเหมาทั้งคืน เริ่มต้นอยู่ที่ห้าบาทครับ มีใครให้มากกว่าห้าบาทไหมครับ เสียงกรี๊ดจากสาวๆดังสนั่น เทียนวัฒน์ตั้งตัวไม่ติดเมื่อการประมูลเริ่มต้นขึ้น โดยที่เขาไม่ได้สมัครใจ ไอ้เพื่อนทรยศ ฝั่งณทีรินแม้เพิ่งโดนไถเงินไปหยกๆ แต่ด้วยความหวังว่าจะช่วยพี่เทียนให้รอดพ้น จึงรีบแคะหาเศษเหรียญในกระเป๋าเป็นการใหญ่ เผื่อว่าจะเหลือเกินห้าบาท แต่ก็หมดปัญญาที่จะช่วยได้ เมื่อราคาประมูลถีบตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จากหลักร้อยกลายเป็นหลักพัน จนถึงหลักหมื่น เหตุเพราะระดับแอลกอฮอล์ในเลือดของสาวๆ เข้มข้นจนได้ที่ ความบ้าบิ่นเลยทำให้ยอมทุ่มหมดตัว ขอแค่ได้สัมผัสหนุ่มฮอตของ ที พี ซี สักครั้ง ก่อนที่เขาจะสละโสดไปอย่างถาวร หนึ่งหมื่นสองพัน บาท มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ โอ้อะไรนะครับ คุณบารมีขอประมูลในนามน้องเมยห้าหมื่น มีใครให้มากกว่าห้าหมื่นไหมครับ นาทีรินที่นั่งอยู่ตะลึงค้าง แต่นั่นยังไม่พอ เมื่อมนวัตถุยกมือขึ้น พร้อมคุยโทรศัพท์กับใครบางคนและหัวเราะไปด้วย อะไรนะครับ คุณสจีแม่เจ้าเทียนให้หนึ่งแสนในนามน้องเมยเช่นกันครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ บารมียกมือขึ้นอีกรอบ สองแสนครับ โอ้โห ตัวเงินตัวทองอะไรขนาดนี้ครับไอเทียน มีใครให้มากกว่าสองแสนอีกไหมครับ เมื่อไม่มีใครให้ราคาที่สูงกว่านี้ได้ พิธีกรจึงเคาะราคาค่าตัวของเทรวัตในคืนนี้อยู่ที่สองแสนบาท บารมีเดินไปบอกอะไรบางอย่างกับพิธีกร แล้วจึงกลับไปนั่งที่โต๊ะด้วยรอยยิ้ม ครับน้องเมย ก็ถือซะว่านี่เป็นอภินันทนาการจาก ที พี ซี นะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณที่คอยช่วยบริษัทเราไว้ เดี๋ยวยังไงเชิญน้องเมย ขึ้นมารับมอบไอเทียนบนเวทีด้วยนะครับ ไม่ต้องอายเลยครับ ให้คิดซะว่าเป็นการทดสอบคุณภาพสินค้าก่อนใช้งานจริง ใครจะกล้าขึ้น นาทีรินนั่งตัวหดอยู่ ท่ามกลางเสียงหัวเราะของทุกคนในงาน ทั้งที่ลานเวียกำลังสนุกสนานคลึกคลื้นแต่นาทีรินกลับถูกบังคับให้กลับมาที่ห้องพักก่อนใครเพื่อน ยืนทำใจอยู่หน้าประตูสักพักแล้วจึงหมุนลูกบิดเข้าไปแต่แล้วก็ถึงกับหัวเราะกับสภาพของคนที่รออยู่ในห้อง เมื่อของขวัญอันเลอค่าจากบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ส่งมาให้เธออันได้แก่สถาปนิกมือวางอันดับต้นๆของบริษัทกำลังนั่งหน้าบึ้งรอเธออยู่บนเตียง โดยที่ถูกจับมัดมือไพล่หลังมีโบสีชมพูอันเบอเริ่มผูกไว้พร้อมสายสะพายคาดเฉียงมีข้อความบนนั้นว่า อภินันทนาการจาก ที พี ซี นาทีรินเลยยกกล้องมือถือมาถ่ายรูปคนหน้าบึ้งเก็บไว้เป็นที่ระลึกและจึงค่อยเข้าไปแก้มัดให้ด้วยความสงสารปนหา เมยแก้ให้นะคะ เธอเอ่ยด้วยความหวังดีแต่อีกคนกลับตีความหมายไปสักไกล พี่ไม่ง่ายนะ คนถูกมัดบอกด้วยใบหน้าเรียบสนิทอย่างที่เคยเป็นนาทีรินเลยอดหมั่นไส้คนท่ามากไม่ได้ ง่ายไม่ง่ายก็เสี่ยงจะได้เจ้าเห็บเจ้าเหามาอุ้มหลายทีแล้วไม่ใช่หรอคะ มือจะแก้เชือกให้เท่านั้นไม่ได้แก้อย่างอื่นหรอกค่ะ จะเกิดมาห่วงเนื้อห่วงตัวอะไรกับเธอเอาตอนนี้แต่ก็นึกสนุกขึ้นมาเลยแกล้งขู่ แต่ถึงเมยอยากจะแก้อย่างอื่นก่อนเชือกก็คงไม่ผิดอะไร เพราะคืนนี้พี่เทียนโดนเมยออฟมาแล้วงั้นถอดเลยดีกว่าค่ะ ขนองปากไปอย่างนั้นเองแล้วก็หัวเราะขำอยู่คนเดียวไปด้วยระหว่างที่แก้เชือกให้เขาจนเสร็จสรรพแต่พอของขวัญอันล้ำค่าจาก ที พี ซี ได้เป็นอิสระแล้วนาทีรินถึงกับหัวเราะไม่ออกเมื่อเทียนรวัตรเริ่มปลดกระดุมตัวเองออกทีละเม็ด พี่เทียนจะทำอะไรคะ ก็ออฟมาแล้วนี่ จะไม่ใช้งานให้คุ้มหน่อยหรอ เสียงที่พูดไม่ได้มีวี่แววล้อเล่นจนนาทีรินรีบถอย เอ่อเมื่อกี้เมยพูดเล่นเฉยๆค่ะ แต่พี่ต้องทำงานให้เสร็จถ้าไม่อย่างนั้นก็เบิกตังกับเขาไม่ได้ เขาอยากจะรอให้ถึงวันแต่งอย่างที่เคยพูดแต่นี่ถือเป็นความรับผิดชอบตามหน้าที่ด้วยเหมือนกันโดยสัญชาตญาณอันว่องไวนาทีรินจึงรีบกลับไปที่ประตูเพื่อเพ่นหนีก่อนที่จะเอาตัวเองออกไปเสี่ยงมีเจ้าเห็บเจ้าเหาอีก แต่ก็สายไปเสียแล้วเมื่อประตูที่เธอกำลังเปิดถูกผลักปิดเข้ามาเหมือนเดิมด้วยมือหนาจากเบื้องหลังของเธอก่อนจะเท้าแขนคล่อมเธอไว้กับประตูบานนั้น จะรีบไปไหนล่ะอยู่ปั๊มเจ้าเห็บเจ้าเหาด้วยกันก่อนสิ น้ำเสียงนุ่มลึกกระซิบบอกแล้วบรรจงจูบลงที่หลังต้นคอเบาๆแต่แนบแน่นนาทีรินกั้นหายใจและพยายามอย่างที่สุดที่จะไม่คล้อยตามอารมณ์ที่กำลังเตลิดแต่แล้วสิ่งที่คิดไว้ก็เลือนหายไปจากสมองเมื่อสองมือหนาจับเธอหันมาเผชิญหน้ากับเขาจนปลายจมูกนั้นแทบจะชนกัน สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือดวงตาที่ทอแสงระยับราวกับดวงดาวดวงตาซึ่งไม่เคยมองหญิงใดในโลกนี้แต่กำลังมองมาที่เธออย่างแน่วแน่ราวกับจะกลืนกินไปทั้งตัวสวยงามและดึงดูดจนณทีรินแทบลืมหายใจ ใบหน้าหมดจดซึ่งคมเข้มขึ้นนิดๆเพราะไรหนวดสีจางๆเหนือริมฝีปากสีแดงสดรูปกระจับที่มุมปากยกนิดๆคล้ายจะยิ้มย้อถือดี ในยามนี้พี่เทียนเลยออกแนวเซอนิดๆดูละไม้คล้ายความทรงจำในวันแรกที่เธอและเขาได้เจอกัน ทำเอาหัวใจเธอแทบจะหยุดเต้นกับภาพตรงหน้าเพราะต่อให้มองอีกกี่ครั้งหรือนานเท่าไหร่ก็ไม่อาจชินกับความสมบูรณ์แบบของพี่เทียนได้เลย แต่งงานกันจริงๆสักทีดีไหม เสียงนุ่มลึกกระซิบเกลี้ยกล่อมคนที่ยังไม่ตอบตกลงเรื่องนี้กับเขาอย่างชัดเจน ณทีรินหน้าแดงซ่านเมื่อไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้ยินคำขอแต่งงานจากเทียนรวัตรและเธอคงจะคล้อยตามแต่โดยดีหากว่ามันจะไม่มีเหตุผลประหลาดประหลาดตามมา ไหนๆเราก็ได้กันแล้ว นั่นจึงเรียกสติณทีรินให้หลุดพ้นจากภวังค์ที่เทียนรวัตรแกล้งสะกดเธอเอาไว้ณทีรินดิ้นพรวดพลาดออกจากอ้อมกอดนั้นให้ได้เพราะถ้าไม่หนีเจ้าเห็บเจ้าเหามาแน่ และเธอคงหมดโอกาสไปเรียนต่อตามความฝันของตัวชั่วชีวิต อย่าดิ้นสิขอทำงานให้เสร็จก่อน เทียนรวัตรเอ่ยเนิบๆอย่างใจเย็นแม้ว่ายายเมยจะนิ่นหนีจนหน้าดำหน้าแดงอยู่ในอ้อมกอดเขาตอนนี้อยู่ก็ตาม เทียนรวัตรกระตุกยิ้มอย่างนึกสนุกที่ได้แกล้งคนเล่นอีกแล้ว ในเมื่อเขาโดนทุ่มซื้อมาตั้งสองแสนก็เลยต้องบริการให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจสูงสุดกันซะหน่อยอนาคตจะได้เรียกใช้บริการเขาบ่อยๆอีก หรือถ้าเกิดบริการไม่ประทับใจเจ้าตัวอาจหนีไปฟ้องสคบเอาก็ได้โทษฐานตั้งราคาเกินคุณภาพสินค้า